สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครได้ยินผมบ้าง วันนี้ผมมาไลฟ์สั้นๆ แวะมาส่งก่อนเข้านอนครับ มีใคร ใกล้นอนแล้วบ้าง แวะมาดูมาคุยกันนะครับ ใครที่เข้ามาดูไลฟ์ครั้งแรกก็ฝากแชร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ มีใครมาดูบ้างครับ ใครมาดูบ้างเอ่ย มีใครมาดูบ้างครับ มีกันกลุ่มเล็กๆนะครับ วันนี้เรามาดูกันสั้นๆเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่มากเนาะครับ <laughs> มีกี่คน เสียงผมชัดดีไหม เสียงผมชัดดีไหมครับ เสียงผมชัดดีไหม ฝากแจ้งผมนิดนึงครับ สวัสดีครับ งั้นผมไล่สวัสดีก่อนละกันเนาะ สวัสดีพี่โกศินทร์ภูสุวรรณนะครับ สวัสดีครับ ชื่อเหมือนกันเลยเนาะ สวัสดีคุณสรัญญาทุรีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณทรงวุฒิโสมคำนะครับ เพิ่งติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ติดตามช่องไว้เลย ผมจะมาไลฟ์ ทุกๆศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนวันธรรมดาผมจะลงคลิปแล้วก็เป็นบรรยายให้ความรู้ครับ เสียงชัดเจนดีนะครับ เสียงชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนดีไหม เสียงชัดเจนดีไหมครับ วันนี้มาคุยกันสั้นๆนะครับไม่ได้ใช้เวลานานมากครับ วันนี้หัวข้อที่ผมจะมาคุยเนี่ย ผมจะมาคุยเกี่ยวกับการตั้งราคาวัวครับ การตั้งราคาวัว ตอนนี้ครับราคาวัวน่าจะเริ่มปรับตัวสูงขึ้นมาก ถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนะครับ มันเป็นเพราะว่าอะไรนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับ ใครที่เข้ามาครั้งแรกนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ สวัสดีพี่มนตรีนะครับ เมธสิทธิ์ สวัสดีคุณทรงวุฒิสมคำนะครับ สวัสดีบ้านไร่บุตรรักษาครับ วันนี้ช้อปปิ้งเยอะเลยนะครับ หมดไปเยอะไหม หมดไปเยอะ เลี้ยงวัวลงทุนเยอะนะครับ ลองดูว่ามันจะกำไรหรือเปล่า อย่าลืมจดไว้นะครับ สวัสดี คุณนิธิพันธ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณอับดุลละนะครับ ขาวพอง สวัสดีครับ สวัสดีคุณศักดิ์นะครับ นนเลียง สวัสดีครับ ติดตามอยู่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันครับ วันนี้ครับผมตั้งใจจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องการตั้งราคาวัวครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนนะครับตั้งราคาวัวกันยังไง จริงๆผมเคยทำคลิปที่แบบ คุยถึงเรื่องการตั้งราคาวัวไปแล้วล่ะ เสร็จแล้วเสียงมันเบาในคลิปนั้นครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาคุยแล้วก็มาแตกประเด็นคุยกันสั้นๆนะครับ ก่อนนอน ถ้าเกิดว่าโรงเรียนใกล้เปิดเทอมนะครับ ตั้งใจที่อยากจะขายวัวในอนาคตนะครับ จะได้วางแผนขายวัวได้ในอนาคตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยอยากจะคุยว่า เราจะตั้งราคาวัวยังไงกันนะครับ โอเคครับ บันทึกไว้แล้วทุกอย่างใช่ครับ บันทึกไว้แล้ว <laughs> โอเคนะครับ โอเค ตั้งราคาวัว เดี๋ยวนะ ผมพิมพ์นิดนึง มาไหม ขึ้นไหมนะ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องการตั้งราคาวัวครับ เห็นเนาะ เห็นเนาะ โอเคครับ ถามก่อนครับ ปัจจุบันนะครับ ถามก่อนปัจจุบันตั้งราคาวัวกันยังไงครับ มีใครมีแนวคิด มีวิธี มีคอนเซปต์ มีอะไรในการตั้งราคาวัวไหมครับ ลองพิมพ์มาคุยกันดูหน่อยครับ ถ้าวันนี้ครับเรากำลังจะไปซื้อวัวนะครับ จะไปซื้อวัว เราจะ ซื้อวัวราคายังไง ราคาแพงแค่ไหน แล้วก็ถ้าเราจะขายวัววันนี้ครับ เราจะขายราคายังไงครับ ลองมาคุยกันดูได้ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีคุณแจนนะครับ ขมล สวัสดีคุณสารชัยนะครับ สวัสดีนะครับที่เข้ามาครับ สวัสดี HDPE ไทย ผมเรียกพี่ผิดประจำเลยครับ สวัสดีครับ พี่เข้ามาดูผมบ่อยมากเลย ยินดีครับ วันนี้เรามาคุยถึงเรื่องตั้งราคาวัวนะครับ ถ้าเกิดเราทราบเทคนิควิธีการตั้งราคาวัวเนี่ย เราก็จะแบบ รู้ครับว่าเราวัวที่เราไปซื้อเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรามีกันกี่คนนะวันนี้ วันนี้เรามีกัน 2,400 คนครับ 2,400 คน จริงๆจำนวนเท่านี้ครับ ผมก็เล่าละ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ เราคุยกัน สบายๆนะครับ โอเคครับ เริ่มเลยแล้วกันครับ เทคนิคการตั้งราคาวัวนะครับ ผมเอาจากประสบการณ์แล้วก็เอาจาก รวบรวมนะครับ หลายๆคนนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะตรงใจกับที่พี่ทำอยู่หรือเปล่านะครับ เรามาลองดูกันนะครับ วิธีแรกครับ วิธีแรกคือการตั้งราคานะครับ ตั้งราคาที่โดยดูจากต้นทุนครับ มีใครทำอย่างนี้บ้างไหมครับ ทำอย่างนี้บ้างไหม เคยจดต้นทุนไว้ไหมครับ วัวตัวหนึ่งเลี้ยงแล้วใช้เงินเท่าไหร่ เคยจดราคาไว้ไหมครับ ค่าอาหารเท่าไหร่ ค่าน้ำ ค่าไฟนะครับ ค่าแรงนะครับ จดไว้ไหมครับ เท่าไหร่ เบ็ดเสร็จออกมาแล้วเนี่ย ตัวหนึ่งนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ย ใช้ราคาต้นทุนเท่าไหร่ เคยคิดอย่างนี้ไหมครับ คิดไหม ถ้าทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ราคาต้นทุนของวัวตัวหนึ่งนะครับ ตั้งออกมากลมๆเลยครับ สมมุติว่า วัวตัวหนึ่งนะครับ เลี้ยงออกมาเสร็จแล้ว ได้น้ำหนักประมาณ 400 กิโลนะครับ 400 กิโล เราใช้ต้นทุนทั้งหมดนะครับ ประมาณอาจจะสัก 28,000 28,000 ถ้าคนหนึ่งคนเลี้ยงวัว 20 ตัวนะครับ จะใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ 28,000 เลี้ยงวัวได้ 400 กิโลนะครับ ก็ต้นทุน 28,000 นะครับ ทีนี้ครับ ถ้าจะขายใช่ไหมครับ เราก็จะขายในราคาที่เราได้กำไร คือเราอาจจะขายกิโลละ 100 บาทนะครับ 100 บาท 400 กิโลก็จะได้ประมาณ 40,000 บาท เราจะได้กำไร 12,000 บาทครับ อันนี้คือการตั้งราคาจากต้นทุนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดในส่วนของ ค่าโรงเรือน ค่าเครื่องจักรด้วย หรืออะไรด้วยทั้งหมดทุกอย่างนะครับ มันอาจจะไม่ได้ต้นทุนขนาดนี้ พวกนั้นมันถือว่าเป็นทรัพย์สินนะครับ เป็นทรัพย์สินแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินที่ถาวรที่อาจจะอยู่กับฟาร์มนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นทุนแรกนะครับในการผลิตในการทำฟาร์ม อย่างคุณบ้านไร่บุตรรักษานะครับ เริ่มต้นในการสร้างฟาร์มนะครับ สร้างฟาร์ม เขาอาจจะหมด 300,000 นะครับ เขาซื้อเครื่องจักรหมด 50,000 แล้วก็ทำอย่างอื่นเพิ่มนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับถือว่าเป็นทรัพย์สิน ทรัพย์สินคือของที่อยู่กับฟาร์มนะครับ ทีนี้มันก็จะมีการคิดว่าค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินเนี่ยเป็นยังไง ผมพูดฟังแล้วมันดูเครียดเยอะๆเนาะ เอาเป็นว่าวิธีการขายวัวครับ ถ้าเราขายเราดูจากต้นทุนนะครับ บวกกำไรนะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ อันนี้คือวิธีที่1ครับ ผมเวลาเลี้ยงวัวเนี่ย ผมก็จะจดไว้ครับ ทำบัญชีแล้วก็บันทึกไว้ว่าวัวที่เราเลี้ยงเนี่ยเราหมดเงินเท่าไหร่ พอรู้ว่าเราหมดเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็เอามาถัวเฉลี่ยทุกตัวนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด แล้วเราก็คำนวณออกมาเป็นต้นทุนทั้งหมด แล้วเราก็ขายออกไปโดยการบวกกำไรครับ อันนี้ครับจะได้กำไรนะครับในการเลี้ยงวัว แบบที่1นะครับ แบบที่2ครับ แบบที่2 แบบที่2ผมเข้าใจว่าทุกคนน่าจะทำแบบนี้กันตลอดเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะ แบบที่2เลข2ขึ้นหรือยัง แบบที่2นะครับ แบบที่2เป็นการตั้งราคาโดยดูจากคู่แข่งนะครับ ดูจากคู่แข่ง ผมพิมพ์สดเลยนะ พิมพ์สดเลยตั้งราคาโดยจากคู่แข่งครับ คือเวลาเอาวัวไปขายที่ตลาดนะครับ ตลาดวัว ทุกคนก็จะขายราคาอย่างที่ตัวเองที่แบบอยากจะได้นะครับ ต้นทุนแต่ละคนอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เยอะหรือราคายังไงอาจจะไม่เท่ากัน จะสังเกตไหมครับ ถ้าไปที่ตลาดวัว เจ้านี้ขายราคานี้ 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 ราคามันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับ เขามีการเช็คกันก่อนครับว่าวัวเนี่ยมันอยู่ในราคาเท่าไหร่ แล้วก็แข่งขันกันแล้วเนี่ยควรจะแข่งกันเท่าไหร่นะครับ ถ้าคนในวงการเดียวกันนะครับ เขาจะไม่ตัดราคากันครับ เขาจะทำในราคาเดียวกัน แล้วก็ขายราคาใกล้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางมารยาททางธุรกิจแล้ว ถ้าเกิดว่าพี่จะขายวัวนะครับ ขายวัวสมมุติว่าวัวพี่อาจจะเป็นบราหมันเลือดร้อยนะครับ บราหมันเลือดร้อย อีกฟาร์มเนี่ยครับเขาขายอยู่ 200,000 นะครับ 200,000 ยกตัวอย่างนะ ผมยกตัวอย่างบราหมันเลือดร้อยขายอยู่ 200,000 พี่จะขาย 100,000 อย่างเงี้ย มันก็จะดูน่าเกลียดไปครับ แล้วเราก็จะมาทะเลาะกันมีปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคาโดยดูจากคู่แข่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าอยู่ในวงการเดียวกัน ผมพยายามย้ำนะครับเรื่องนี้คือถ้า เกิดการตัดราคากันเกิดขึ้นนะครับคือมันอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่มาซื้อนะครับแต่สุดท้ายแล้วครับคือเราไม่สามารถพึ่งพาอาศัยกันได้เพราะฉะนั้นการตั้งราคาเนี่ยครับต้องดูคู่แข่งเป็นหลักด้วยนะครับ โอเคมีใครมาดูกี่คนครับเนี่ยวันนี้เล็กๆขำๆสั้นๆเนาะ โอ้ 50,000 กว่าคนแล้วครับ 50,000 กว่าคนละ 50,000 กว่าคนแล้วผมดีใจครับผมมาไลฟ์สั้นๆนะแล้วก็มาคุยกันส่งก่อนนอนครับ ใช่ครับ สวัสดีพี่ JMF มาไตรฟาร์มนะครับ เดี๋ยวผมจะไปคุยกับสำนักพิมพ์นะครับแล้วเดี๋ยวมามีหนังสือล็อตใหม่มา100เล่มนะครับ100เล่มผมได้มาแล้ว1เล่มนะครับเดี๋ยวเขาจะพิมพ์เพิ่มให้ เดี๋ยว1เล่มเนี่ยผมจะส่งไปให้พี่ก่อน เดี๋ยวนะผมขออนุญาตหยิบนิดนึง เต้นเต้นเต้นมีใครเห็นบ้างมีใครเห็นบ้างผมกำลังโชว์อะไรอยู่เห็นไหมครับเห็นไหมหนังสือเล่มนี้ครับ ก่อนหน้าเนี่ยผมเล่นเกมแล้วก็ทำไลฟ์สดกันแล้วก็พี่ JMF มาไตรเนี่ยบอกว่าชนะนะครับแล้วผมส่งไปให้พี่แกเล่มหนึ่งแล้วหายยังไงผมก็จะต้องส่งให้พี่จนได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้พี่ใหม่นะพี่ลองดูนะหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือการเลี้ยงโคบรามันนะครับคู่มือการเลี้ยงโคบรามัน เคยมีไหมครับ เคยมีใครเลี้ยงวัวบรามันแล้วมีคู่มือกันไหมครับ เดี๋ยวใครสนใจอะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ออเดอร์กันนะครับผมจะให้ลงพิมพ์แค่100เล่มเท่านั้น เพราะว่าเขาไม่มีต้นทุนที่จะพิมพ์ต่อแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะพิมพ์แค่100เล่มเดี๋ยวยังไงพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะเอามาให้สั่งกันนะครับคือถ้าผมเข้าใจแหละบางคนอาจจะมีประสบการณ์เยอะแล้วแต่พี่ลองเอาไปอ่านประกอบดูได้นะครับ ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะพร้อมแล้วเดี๋ยวจะมาออเดอร์กันโอเค วันนี้มาคุยกันต่อนะครับ ต่อเรื่องที่2นะครับ เรื่องที่2นะไม่ใช่เรื่องที่2เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่3เรื่องที่3ก็คือการตั้งราคานะครับ ตั้งราคาแบบที่3ตั้งราคาแบบที่3เดี๋ยวนะ โอเคครับ ตั้งราคาแบบที่3ตั้งราคาแบบที่3คือเป็นวิธีการตั้งราคาแบบที่ดูจากคุณค่า ความชอบความนิยมความสวยงามความประทับใจ ความปลื้มปิติความชอบนะครับ อันนี้คือการตั้งราคาแบบที่3ครับ วัวประเภทนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นวัวสวยงาม เป็นควายสวยงามนะครับ เป็นอะไรที่มองแล้วมีคุณค่าทางจิตใจครับ ให้ทายว่าเป็นวัวพันธุ์อะไรครับ มีคำตอบในใจกันอยู่แล้วครับ มันคือโคพันธุ์ฮินดูบราซิล มันคือโคพันธุ์อเมริกันบราห์มัน หรืออาจจะเป็นโคพันธุ์อื่นที่เรานิยมมาประกวดกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคาแบบนี้ครับ คือจะมองที่คุณค่าของมันนะครับ ยิ่งมีน้อย ยิ่งหายากนะครับ มันก็จะยิ่งดูมีคุณค่ามาก แต่ถ้ามีเยอะมากครับ มีเยอะมากคุณค่ามันก็จะมีน้อยครับ มันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ ของหลักเศรษฐศาสตร์อยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำว่าคนที่จะเล่นในส่วนของสายวัวประกวด สายวัวสวยงามครับ คุณตั้งราคาโดยดูจากคุณค่าได้ ทีนี้ครับ การที่คุณจะขายได้นะครับ ขายได้ คุณก็จะต้องถ่ายทอดนะครับ ถ่ายทอดคุณค่าเหล่านี้ครับ ให้คนที่จะซื้อนะครับ เห็น อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเอาเป็นโควากิวแล้วกัน โควากิวคุณอาจจะบอกคุณค่าของมันคือผสมตัวนี้แล้วนะครับ ให้เกรดไขมันแทรกสูง หรือเป็นโคแบรงกัสผสมตัวนี้แล้วนะครับ น้ำหนักแรกเกิดต่ำอัตราการเจริญเติบโตเร็วนะครับ หรือถ้าเป็นโคฮินดูบราซิลนะครับ สิ่งที่เราจะมักจะพูดกันตลอดก็คือโคตัวนี้เป็นแชมป์นะครับ เป็นแชมป์จังหวัด เป็นแกรนด์แชมป์นะครับ หรือว่าเป็นแชมป์ประเทศนะครับ อันนี้คือการพูดถึงเรื่องคุณค่าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะตั้งราคาพวกนี้ได้อะครับ คุณจะต้องสื่อสารคุณค่าของวัวของคุณนะครับ ให้ไปยังผู้ที่จะซื้อได้นะครับ อันนี้ที่ผมพูดถึงนะ เรื่องที่3นะครับ เรื่องที่4ครับ เรื่องที่4 การตั้งราคาแบบที่4นะครับ ตั้งราคาแบบที่4 เราตั้งราคาแบบไหนกันดีนะครับ 4 ตั้งราคาแบบปึ๊บ โอเค มาแล้วครับ การตั้งราคาแบบที่4 ก็คือการตั้งราคาแบบฤดูกาลนะครับ ฤดูกาล คือถ้าเกิดว่า หน้าฝนครับ หน้าฝน คนจะเลี้ยงวัวได้ เพราะว่ามีหญ้านะครับ มีหญ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยวัวก็จะแบบ ราคาแพงนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยอยากจะขาย ไม่ค่อยอยากขาย เพราะว่าถ้ามีหญ้าให้กิน มีอาหารให้กินทุกอย่างเลี้ยงง่ายสบายนะครับ มันก็ไม่มีปัญหาสำหรับพื้นที่ที่มีหญ้า แต่บางครั้งครับหน้าฝนนะครับ ทำนากันเยอะ เอาวัวไปปล่อยไม่ได้นะครับ หญ้าก็โดนฉีดด้วยยาฆ่าแมลงทั้งหมด เราก็ไม่สามารถที่จะเลี้ยงวัวได้นะครับ วัวก็จะขายออกได้เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันกับในช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งหญ้ามีน้อยกินแต่ฟางนะครับ ต้องหาแต่ฟางมาให้วัวกินเท่านั้น มันก็จะแบบทำให้วัวครับไม่ค่อยอยากที่จะแบบ อยู่ ไม่ค่อยอยากที่จะเลี้ยงนะครับ เพราะว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเยอะ เพราะฉะนั้นวัวนะครับจะเริ่มขายช่วงหน้าแล้งเยอะ มันขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพพื้นที่นะครับ ว่าในแต่ละพื้นที่เป็นยังไงในการตั้งราคา อย่างภาคใต้อะครับ ภาคใต้เขามีฝนตกตลอดทั้งปี เขามีหญ้าตลอดทั้งปีครับ วัวเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนอะครับ เป็นช่วงฤดูกาลที่เขาทำวัวชนนะครับ มีวัวชน มีแมตช์วัวชน มีทัวร์นาเมนต์วัวชนเกิดขึ้นเนี่ยครับ ช่วงนั้นราคาวัวจะแพง เช่นเดียวกันครับกับช่วงที่ วัวกำลังใกล้จะประกวด ถ้าเกิดวัวใกล้ประกวดปั๊บเนี่ย ราคาวัวก็จะเริ่มแพงขึ้นเช่นเดียวกันครับ อันนี้คือการตั้งราคาตามฤดูกาลครับ โอเคครับ มีวิธีการนะครับ 4 อย่าง วิธีที่ 5 นะครับ วิธีที่ 5 วิธีที่ 5 อันนี้ผมเพิ่งค้นพบเจอนะครับ สดๆร้อนๆเลยครับ วิธีที่ 5 ไม่แน่ใจว่าใครเคยเจอไหมนะครับ ก็คือ การหลอก ให้ซื้อนะครับ <laughs> การหลอกให้ซื้อ <laughs> การหลอกให้ซื้อ หรือไม่ก็ ไม่ใช่อย่าเรียกว่าการหลอกให้ซื้อเลยครับ ขายน้ำเชื้อ และ รับซื้อกลับ ครับ โอเคครับ วิธีที่ 5 เนี่ยผมเป็น จะว่าผม เคยมีก็มีนะครับ เคยอาจจะไม่เชิงว่าผมจะหลอกหรอกนะ แต่คือ เรา คือตอนนั้นนะครับ ตลาดมันดี เราก็เลยพยายามที่จะแบบหาน้ำเชื้อมาขายมาส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับ เกษตรกรจริงๆผมก็ต้องขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอาจจะเดือดร้อนที่ผมไปส่งเสริมหรือทำอะไรไปนะครับ ผมอาจจะต้องขอโทษ คือด้วยความที่ เรามองเห็นว่าตลาดมันดีนะครับ จีนอาจจะมารับซื้อนะครับ หรือไม่ก็ เนื้อประเภทนี้ครับ มันเป็นเนื้อที่มันดี แล้วเราคิดว่าเลี้ยงแล้ว แล้วเราจะมีตลาดขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการแบบขายน้ำเชื้อ ประกาศขายน้ำเชื้อ แล้วก็บอกว่ารับซื้อกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ เราเข้าไปร่วมเกมกับเขาได้ ร่วมเกมกับเขาได้ไม่มีปัญหา ถ้าเราชื่นชอบในวัวสายพันธุ์นั้นครับ แต่ในอนาคตข้างหน้าครับ เราไม่มีทางรู้แน่เลยนะครับ อย่างโควิดที่เข้ามาเนี่ยเราก็จะไม่รู้นะครับ คือ ผสมปุ๊บมีคนบอกรับซื้อมันก็โอเคมันก็ดีครับ ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะมีการเขียนหนังสือทำสัญญาทำ MOU กันทำอะไรกันเนี่ยครับมันก็ทำได้แหละครับไม่ได้มีปัญหาแต่สุดท้ายอะครับน้ำเชื้อไม่กี่หลอด2หลอด3หลอดวัวไม่กี่ตัว5ตัว10ตัวครับ เราจะไปฟ้องร้องเราจะไปสู้เราจะไปอะไรแข่งขันกับเขาเนี่ยมันก็ยากครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายอะครับสุดท้ายคือ อนาคตข้างหน้ามันไม่มีวันแน่นอนหรอกครับ การที่จะตั้งราคาวัวเนี่ยครับให้มองแบบ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับให้ผมแนะนำคือเราตั้งแบบตามแบบ ต้นทุนนะครับดีที่สุด ต้นทุนดีที่สุดคือถ้าดูแล้วนะครับว่าต้นทุนเป็นยังไงนะครับเราบวกกำไรแล้วเราขายอะครับขายได้ มันก็จะขายได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับ อ่ะโอเคครับอันนี้คือ5แบบที่ผมพบเจอนะครับในการตั้งราคาวัวครับไม่แน่ใจทุกคน ทำคล้ายๆผมไหม ทำคล้ายๆผมไหมอ่ะผมลองสรุปให้นะครับ สรุปให้ขึ้นหน้าจอให้นะครับ อ่ะโอเคครับไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่านะอ่ะลองดูครับ โอเคครับผมสรุปใหม่นะครับสรุปทั้ง5อย่างที่ผมพูดนะครับทั้งผมพบเจอและผมทำเองนะครับคือถ้าอันไหนดีไม่ดีนะครับ ก็ดีไป <laughs> ดีก็ดีไปแต่ถ้าอันไหนไม่ดีนะครับผมอาจจะต้องขอโทษนะครับไม่รู้จริงๆครับอนาคตมันจะเป็นยังไง ก็ คือ อยากจะบอกว่าแบบที่1อะครับคือดีที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ สรุปนะครับอย่างแรกก็คือตั้งราคาโดยดูจากต้นทุนแล้วก็บวกกำไร อย่างที่2ครับตั้งราคาโดยที่ดูจากคุณค่าของวัวเป็นเลือดร้อยเป็นอะไร